สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Feel i n ฝึกภาษาอังกฤด้วย Feeling หัวข้อคำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับแม่บ้านอินเตอร์เอพิโซด7ค่ะคำศัพท์วันนี้เป็นคำศัพท์อะไรนะคะทุกคนติดตามชมกันได้เลยค่ะ mirror mirror คือกระจกส่องกระจกนะคะคือเป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยานะคะคำกริยาก็คือสองกระจกนะคะ ฟิลไทยประโยคตัวอย่างภาษาไทยวันนี้ค่ะให้ใช้น้ำส้มสายชูทำความสะอาดหน้าต่างและกระจกนะคะ Fill ink สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษ,ษได้ว่า Use vinegar to clean windows and mirrors Use vinegar to clean windows and mirrors เช่นเคยค่ะ Slow nerve f i l ลิอ่านช้าๆไม่ต้องใส่ feeling ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ used vinegar to clean windows and mirrors Use vinegar to clean windows and mirrors Use vinegar to clean windows and mirrors used vinegar to clean windows and mirrors used vinegar, to clean windows and mirrors. Use vinegar To clean windows and mirrors Use vinegar to clean windows and mirrors Use vinegar to clean windows and mirrors เยี่ยมมากค่ะทุกคนพาสที่2แล้วนะคะ Faster with feeling อ่านเร็วขึ้นและใส่ feeling ไปด้วยนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มค่ะ Use vinegar to clean windows and mirrors. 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 Use vinegar to clean windows and mirrors keng ma hau tukong pass speak with feeling Poor le say feeling within heart cha tukong lao bryn ka. use vinegar to clean windows and mirrors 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 ปรบมือให้ตัวจ้งค่ะเก่งมากเลยค่ะทุกคนเก่งมากเลยนะคะเอพิโซดที่7จบลงไปแล้วค่ะเอพิโซดที่8นะคะจะเป็นคำศัพท์อะไรนะคะทุกคนติดตามชมกันได้เร็วๆนี้ค่ะและอย่าลืมค่ะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ f e ีลิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ 拜拜。Bye bye.